ก็ในเมื่อทุกอย่างมัน มันผิดหมดสมมติเนี้ย แต่ ศาลสั่งให้รื้อแต่สิ่งปลูกสร้าง คือรื้อ องค์ปู่ปริจิตร อันเป็น อันเป็นปัญหากับที่ดินนั้นน่ะออกเสีย จู่ๆมาอ้าวเป็นโฉนดซะงั้นน่ะ เมื่อเป็นโฉนดก็ต้องย้อนกลับ ย้อนกลับ นำความยุติธรรม ให้กับ คนดีคนนี้ครับคือลุงพล จู่ๆองค์ปู่ก็ย้ายไปได้จู่ๆ ก็สามารถ สร้างองค์ปู่ได้สำเร็จงดงามอลังการงานสร้าง จู่ๆ ก็สร้างความยิ่งใหญ่เกิดขึ้นอีกคือการเฉลิมฉลอง จากคนที่ไม่รู้ว่าไม่มีปัญญาไปได้อย่างอาจารย์พิรชัช ก็สามารถ มีโอกาสไป ร่วมฉลองด้วยครับ ดังนั้นไม่เรียกว่าอัศจรรย์ได้ยังไงฮะ ผมไม่มีปัญญาที่จะไปได้เลยนะ ไม่เห็นช่องทางจะไปได้ แต่ผมก็ไปได้ มีผู้ใจดี ยังออกค่าน้ำมันให้อาจารย์อีก มันเกิดความอัศจรรย์ขึ้นได้ยังไง ดังนั้นหลังจากนี้ไป แค่รอ บางคนอาจจะคิดว่าเอ้ย ไม่จริงหรออาจารย์ เป็นไปไม่ได้คือคุณงดเรื่องนี้ได้เลยตราบใดที่มีหมุดปักอยู่ ไม่เคยมีใครเอาหมุดไปปักในเขตป่าสงวนได้ จำคำนี้ไว้ แค่นี้คุณก็คงตาสว่างได้แล้ว เขตป่าสงวนน่ะห้าม ไป สร้างไปยึดเป็นของตัวเองห้ามตัดไม้ห้ามเผาป่าห้าม ทำไม้ นะครับ ในเขตป่าสงวนหรือทำให้เสื่อมสภาพป่าสงวน ทำไม่ได้ แล้วมีหมุดไปปักน่ะไม่ได้ปักเล่นเนี่ย เจ้าหน้าที่ไปเจ้าหน้าที่ไป เห็นเจ้าหน้าที่ไปตรวจรังวัด มึงอย่างโง่สิมึงอย่าหลอกคนอื่นต่อไปอีกอย่าแถ ถ้ามีหมุกปัดถ้ามีหมุดปัก <laughs> นะ ขั้นตอนต่อไปมันก็ต้องรู้อยู่แล้วจะช้าจะเร็ว ขอให้มีหมุดปักอยู่แล้วเนี่ย ถ้ามีหมุดปักแสดงว่าที่นั่นไม่ใช่ป่าสงวน แต่รอเป็นทางการ เท่านั้นเอง มันไม่น่าจะคิดอะไรมาก นะครับไม่น่าคิดอะไรมากแต่พอมีคำว่า มีการไปรับ ไปรับโฉนดมาแล้วนะก็เป็นเรื่องดีเลยก็ถือว่าได้ไวมากนะ ถ้าได้มาถือว่าได้ไวมากนะครับ นะครับ คนที่ร้องลุงคนแรกอาจจะบอกว่าจะเอาลุงไปไม่เหลือแต่แม้ฝาบ้านนั่นแหละครับดุดันไม่เกรงใจใครมากครับคนนั้นน่ะ จู่ๆหายไปเลย นะครับจะอ้างอย่างหนึ่งไงก็แล้วแต่ปัจจุบันยังเห็นแก อยู่ในหน้าสื่ออยู่นะปัจจุบันยังเห็นแกอยู่ในหน้าสื่อในคดีอื่นอยู่ ถูกต้องไหม นะครับ ไม่ใช่เขาหายไปเลยไม่ใช่เขาตาย แต่เขาไม่พูดถึงอีกเลยแค่นั้นเอง นะครับ ก็จะไปพูดในเรื่อง เอ่อเกี่ยวกับเกี่ยวกับคดีเด็กมากกว่า เรื่องที่ดินเนี่ยเขาไม่สนใจเลยเขาไม่พูดอีกเลยนะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านเนาะผมก็ไม่ได้อ่านเนาะ นะครับแอดพัทรมนแอดปุ้ยนะครับนะฮะทุกคนคงดีใจนะนะครับวันนี้นะทุกคนดีใจอ่ะ นะ ถ้ายังบอกว่าไอ้ฝั่งโน้นนะนางยาน นางยานยังพยายามดื้อแพ่ง ยังพยายามดื้อแพ่ง ยังพยายามมโนว่ามันออกไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้ แสดงว่านางยาน ก็ไม่เข้าใจคำว่าหมุด นางยานคงไม่เข้าใจคำว่าหมุด ลองไปถามเจ้าหน้าที่ของรัฐทั้งหมดว่าเออ อุทยานแห่งชาติและเขตป่าสงวนเนี่ย สามารถเอาหมุดไปปักได้ไหมคะ ฝากถามหน่อยมีความรู้มากนี่ ค้นหานิดนึง นะครับ ยอมรับซะยอมรับไม่เสียหายหรอก ยอมรับไม่ตายหรอกนะครับยอมรับไม่ตายหรอกนะ ขอให้คืนความถูกต้องคืนความยุติธรรมให้ลุงป้าด้วยใครที่ร้องลุงพลรับผิดชอบด้วยอืม มันมีลูกผู้ชายไหมล่ะ <laughs> ถ้ามีลูกผู้ชายลูกผู้หญิงก็ดีนะ แถลงการอะไรโอ้ขอโทษกราบสามครั้งแล้วกันปกติต้องกราบครั้งเดียววันนี้ผมขอกราบสามครั้งเลย ผมขอโทษขออภัยในสิ่งที่เกิดขึ้นกับลุงพลป้าแตนแล้วก็ คุณพลลุงคุณพลลี่นะครับคุณช่างตั้มเนาะขออภัยไปอย่างสูงขอให้อภัยผมด้วยนะ นะผมขอโทษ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 นะขอให้อภัยผมด้วยนะผมรู้เท่าไม่ถึงการผมรู้ไปถึงแค่นครปฐมผมรู้ไม่ถึงการสักทีเลยขออภัยผมด้วยนะสาธุสาธุสาธุ แค่นั้นเองครับ สำนึกดีก็จะมานะครับ สวัสดีครับแอดโอ๊ตครับแอดพนมนนะครับแอดหลานนะครับแอดยายหลานนะครับ นะครับคุณไก่ตอรี่สวัสดีครับนะฮะดังนั้นเรื่องต่อไปนี้ครับไม่ต้องเดานะครับ ไม่ต้องเดาฮะจะได้มาช้าหรือเร็วต้องได้ครับ มันไม่มีหรอกครับมาปักหมุดแล้วก็เพื่อออกหมายจับมันไม่มีอย่าไปโกหกให้มากกว่านี้ จะจับมันจะไปปักหมุดหาพระแสงอะไรครับถ้าจะจับคนเนี่ย ก็นำตำรวจมาก็จับไปเลย มีหมายเรียกมาก็ได้ พอไปปุ๊บก็ ขอแสดงอขอขอจับขอรูปหน่อยนะ ขอจับขอรูปนิดนึงอ่ะไปเอาโฉนดไปครับ <laughs> เอาโฉนดไปอ่ะผมขอจับขอรูปหน่อยนะโอ้แสดงความยินดีด้วยนะเออโอ้ยนะอ่ะขวัญเอ้ยขวัญมา ขอจับขอรูปหน่อยนะ เอาโฉนดไปนะเอาโฉนดไปยินดีด้วยยินดีด้วยแบบนี้ นะครับ ขำวันที่เจ้าหน้าที่กรม ป่าไม้ถามปามป้าว่าใครเป็นเจ้าของที่ดินมาขุดดินปักหมุดเอง <laughs> นายจริงเลยครับเนี่ยเออ ผมเพิ่งได้เห็นยินเนี่ยโอ้ท่านรู้อย่างเงี้ย โอ้โห มันคงดีใจนานแล้วเนี่ย คุณ ทัศ ทัชกรเนาะจริงเหรอฮะ โอเคโอ้โหแสดงว่าผมตกหล่นรายละเอียดนิดหนึ่งนะ เจ้าหน้าที่บอกว่าอ้าวใครเป็นที่ดินมา มาปักหมุดอ๋อ มีหน้านะ มันมีคนเอาไปแถบอกว่าโอ้ย ซวยแล้วอ่ะไปแสดงตัวเป็นเจ้าของที่ดินเดี๋ยวถูกรวบถูกรวบ <laughs> อืมอย่างนี้คือจบเลยนะ แสดงว่าที่นั่นน่ะ เป็นที่หรือองค์ปู่ไปอ่ะ หรือองค์ปู่ไปเมื่อลุงพลไม่อยู่ ป้าแตนก็เลยปักให้เอ้า ตายแล้วเงิบเอ้ยมึงคงมึงคงควรจะมีปัญญามากกว่านี้ มึงควรหยุดตั้งแต่เห็นหมุดมึงควรหยุด ไม่ใช่ไปท้าเขาเพื่อขอดู แค่เอามาโชว์ก็จบ หรือว่ามึงรู้แล้วแต่ว่ามึงก็ จะขอลากคอนเทนต์ไปเรื่อยๆหรือเปล่ากูไม่รู้นะ นะครับ นะผมขอพูดใหม่นะผมไม่รู้จริงๆนะ ว่าคุณรู้เรื่องแล้วแต่คุณลากคอนเทนต์ไปหรือเปล่าผมไม่รู้ นะครับ มันจะน่า มันจะน่าอายไปถึงไหนครับขนาดนี้แล้วไม่ต้องอายแล้วนะครับนะ โอ้เหมือนถ้าคุณเหมือน นะทัชทัชกรว่าเนี่ยมันจบเลยครับ ป้าแตนโอ้ไม่ได้ไม่น่าป้าแตนยิ้มยิ้มทำอะไรก็ ตายิ้มทำอะไรก็มีความสุขนะครับจะด่าคนอื่นก็มีความสุขนะป้าแตนนะครับนะฮะ โอ้โหนะครับ <laughs> มันน่าขำนะที่คุณทัชกรว่านี่น่าขำนะนะครับชีวิตลุงพลสามารถแต่งเป็น ภาพยนตร์ให้ได้ความรู้ทั้งคดีสืบสวนสอบสวนขึ้นศาลร้อง การร้องเรียนการอิจฉาริษยาของพี่น้องแม้แต่การย้ายองค์ปู่ และหมู่บ้านยูทูบเบอร์ เออนะ มันแสดงให้เห็นความโลภโกรธหลงเลยนะ นะคุณคุณบิมมี่ครับนี่นี่ผมว่าพล็อตเรื่องนี้มันต้องระดับฮอลลีวูดครับ <laughs> พล็อตเรื่องของลุงพลเนี่ย กับคดีน้องผลไม้มันต้องระดับฮอลลีวูดครับ ถึงจะสร้างได้สมน้ำสมเนื้อนะ อย่าให้ไอ้ใครบางคนนะอันนักปั้นนั้นมาอย่าให้มานั้นนักปั้นนั้นนะ ถีบมันไปซะ ที่ดินติดถนนยัง ยังมาว่าเป็นป่า ป่าไม้ตอนสร้างใหม่ๆเจ้าหน้าที่มารางวัดด้วยกรมทาง นะครับ โอ้โหครับคุณ เอส เอส สวัสดีครับคุณสังเวียนครับบอกว่ารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วครับแต่เขาแถ พอได้คอนเทนต์เออนะผมก็วิเคราะห์ว่าอย่างนั้นนะ ผมคิดว่าเขาต้องรู้นะผมว่านะ หรือถ้าว่าไม่รู้จริงๆครับเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเสียคนเลยนะ นะครับ เหมือนจะรู้แหละผมว่านะ ผมไม่ได้ดูถูกเขาคือผมให้เกียรติด้วยนะ ผมคิดว่าคุณรู้อะ แต่ว่ามันลงไม่ได้อะมันมันขึ้นหน้าไปแล้วอะขึ้นหน้าเหมือนสิวอะมันขึ้นหน้าไปแล้วอะจะบีบแตกเลยมันก็เจ็บกูขึ้นหน้าอยู่อย่างนั้นต่อนะครับ ยังไงนะมันน่าจะรู้นะนะครับ สวัสดีครับคุณชุติมนต์นะครับผมคุณน้องอาร์ตนะครับผมนะครับคุณวีโวเนาะเห็นหมดแล้วยังแถใช่ครับ เห็นจะจะ มันยังแถไม่ได้นะโอ้ยนะหมดความศรัทธาเลยนะนะครับต่อไปเนี่ยมันจะ มันจะท้าทายคนที่ติดตามเขาอะ ว่าคุณ จะคบเขา ด้วยเหตุผลไหนก็ว่ากันไปฮะ นะครับ ถ้ายังรักกันอยู่ก็คบกันไปครับมันเป็นสิทธิ์ของคุณนะไม่มีใครไปก้าวล่วงนะครับนะฮะ สวัสดีครับนะคุณ เอฟ ซี พต อ่าคุณพิรเอาพิรชัด เอฟ ซี พต Channel ขอบคุณมากครับน้องอาร์ตครับคุณญาติติ๊กสวัสดีครับผมนะฮะ นะครับผมเพิ่งมาอ่านชื่อนะครับท่านที่พิมพ์ก่อนนี้ต้องขออภัยนะ ผมเพิ่งมาอ่านคอมเมนต์นะครับคุณดุษฎีครับสวัสดีครับผมคุณพรเพียรคุณวิไลรัตน์นะครับคุณศรีนวลนะครับวันนี้ผมอัดไปหนึ่งครั้งแล้วนะ นะครับไม่ได้ตัด ไม่ได้ตัดเลยนะครับนะครับเพราะว่า ไม่สะดวกนะครับ คุณอำไพบอกว่าแจ้ง แจ้งจนย้ายองค์ปู่ยังไม่พอยังจะให้ย้ายบ้านไปอยู่ที่อื่นน่า อีกเกลียดลุงมากๆสมน้ำหน้า ลุงเขาซื้อเป็นของลุง <laughs> ใช่ฮะ คือมุกเขาต่อเนี่ยเขาจะเดินหน้าต่อครับคนพวกนี้คนพวกนี้อย่าให้เห็นช่องครับเขาจะเดินหน้าบี้ครับ เช่นพอเขารู้ว่า ลุงพลแพ้เพราะว่าสคหนึ่งมันใช้ไม่ได้ เขาก็คิดการใหญ่ว่าแสดงว่า ไอ้คนที่ถือสคหนึ่ง ก็แสดงว่าสคหนึ่งไม่มีจริง ทีนี้เขาจะไปเล่นไปไล่เลยนะครับ เขาจะร้องเขาจะไล่เลยนะ เขาจะไล่คุณพอลลี่ด้วยนะ จะไล่ลุงพล เรียกว่าต้องรื้อกันทั้งหมดอ่ะ คือเขาจะให้เจ้าหน้าที่ ยึดที่ดินคืนหลวงครับ โหดร้ายไหมล่ะ นะ ถ้า สมมุติว่าลุงพลก็ คุณพอลลี่นะครับ อาศัยอยู่ในที่ดินที่เป็นของหลวง แล้ว คนทั้งหมู่บ้าน กกอกล่ะ เขาไม่มีสคหนึ่งแสดงว่าเขาอยู่ตามสทก คือสิทธิทำกินเฉยๆไม่ใช่เจ้าของไม่สามารถออกโฉนดได้ จนกว่าจะมีหลักการของเขานะครับก็จะมีข้อรายละเอียดเพิ่มขึ้น <coughs> ถ้าเป็นสทกก็ <coughs> จะต้องมาตรวจรังวัด นะครับ ตอนนี้คืออยู่ในระเบียบกรมป่าไม้เฉยๆนะครับคนอยู่ใน บ้านสี่กอเนี่ย ระเบียบกรมป่าไม้ครับยังไม่มีการตรวจรังวัดใดๆอ่ะ ยังไม่ไม่สามารถพัฒนาที่ดินต่อไปได้ ยังเป็นสทกอยู่อยู่อย่างนั้นน่ะ ก็อยากขอภาวนาให้หลังจากนี้นะครับ ไหนๆก็มากันแล้วก็ช่วยอ่านช่วยคิดช่วยอ่านให้ชาวบ้านเขา อ่ามี มีหนังสือ เขาเรียกว่าออกหนังสือ นะครับ เพื่อเป็นผู้มีสิทธิครอบครองแต่ไม่ใช่กรรมสิทธิ์นะครับ มีสิทธิครอบครอง นะเช่นหนังสือส หนังสือนสสามนสสาม กับนสามกต่างกันที่มีภาพถ่าย ถ้ามีภาพถ่ายด้วยว่า เอ่อ เป็นที่ของตรงนั้นใครได้สิทธิครอบครองตรงไหนก็เรียกว่านสสามกนะครับ นะฮะแต่ตอนนี้ชาวบ้านยังไม่มี หนังสืออะไรเพื่อเป็นการเป็นคนมีสิทธิครอบครองเลย นะครับแต่เป็นแค่ สิทธิทำกินเฉยๆนะครับ ยังไม่มีการตรวจรังวัดเลย ใน กกอกยังไม่มีใคร มีการตรวจรังวัดเลยนะ นะบอกแล้วจะเรียกว่าโอ้โหน่าสงสารมากครับ อยู่ในระเบียบกรมป่าไม้เฉยๆครับยังไม่มีการตรวจรังวัดให้ นะครับ เป็นที่สิทธิทำกินสทกนะครับ สมนาไอ้แปลงที่ดินของมันขึ้นกับกรมป่าไม้อิจฉาลุงใช่ครับ <laughs> เออถูกต้องฮะ ทุกคนอยู่ที่กกอก ยังไม่ปรากฏว่าใครมีสคหนึ่งแบบคุณพอลลี่นะ แสดงว่าทุกคน อยู่ ในเวลาที่ กรมป่าไม้ประกาศ นะครับพทพทบห้า นะครับ ไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่ามีชาวบ้านเนี่ยมี เจ้าหน้าที่มาตรวจมาตรวจให้ยัง นะครับมารางวัด มา บอกขอบเขต ชัดเจนได้ยังนะครับ นะฮะ ไอ้เป็ดเงือบมันพูดได้ไงว่ามันเป็นคนธรรมะ <laughs> ธรรมโมเออธรรมโม ไม่อายปากตัวเองเลย อืมนะก็เออมัน ผมก็งงเหมือนกับท่านนะครับว่าเพราะพวกเราณเวลาหนึ่งเนี่ย เราก็ไม่คิด ผมก็ไปฟังเขาบ่อยๆเขาจะอ้างธรรมะธรรมโมปกติอย่างที่ท่านว่าเนี่ยนะครับ นะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะปรากฏการณ์นี้นะฮะปรากฏการณ์นี้นะฮะ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจนะฮะ ไม่เข้าใจจริงๆเลยอ่ะนะฮะ เวรกรรมมีจริงจะคอยดู ไอ้คนใจดำหาแต่ปัญหาให้ชาวบ้านนั่นแหละ จะไม่มีที่ซุกหัวนอนอืมนะ นี่มันเจ็บปวดเรียกว่า เอ้ยธรรมชาตินี้แปลกนะ ทำไมลุงพลเนี่ย คนยิ่งคนพวกนั้นยิ่งเกลียดยิ่งอิจฉายิ่งได้ดิบได้ดี จู่ๆที่ดินที่จะทำให้เขาติดคุกติดตาราง กลายเป็นเจ้าของที่ดินซะงั้นน่ะ ในอนาคตจะเป็นเจ้าของที่ดินโดยถูกต้อง ได้มาโดยชอบ ทีนี้ได้มาโดยชอบนะฮะ ที่ดินเหล่านั้นสามารถซื้อขายโอนได้ โห ซื้อขายได้ครับ จำนองได้นะครับ โอนได้ครับผม นะเปลี่ยน เปลี่ยนคน มาถือมาอะไรได้หมดครับในการซื้อขายได้หมดครับ แม่งเจ้าเอ้ยที่ดินซื้อขายได้ครับ เป็นกรรมสิทธิ์ที่ดินมีโฉนดครับ โอ้โหนะครับ งามไส้เลยทีนี้นะฮะ เรียกว่ากูอิจฉาจะอิจฉาเบอร์ไหนวะเนี่ย กูไม่รู้จะอิจฉามันคันอาเบอร์ไหนแล้วเนี่ยนะครับ คนอะไรวะเนี่ยนะ คนดีผีคุ้มเทวดาก็คุ้มสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เห็นนะครับนะ นะครับไม่เห็นอยู่คือพวกเปรตพวก พวกมารน่ะจะไม่เห็น แต่สิ่งดีๆจะเห็นว่าลุงพลคือคนดีนะครับ โอ้โหนะครับขอบคุณมากนะครับเกือบสองชั่วโมงนะครับพูดมันมากวันนี้นะครับมันมากเลยวันนี้โอ้โหเป็นครั้งแรกครับคนดูถึงเมื่อกี้ขึ้นเจ็ดพันเจ็ดร้อยนะครับตอนนี้มีไลค์ได้หนึ่งเกือบ สองพัน ไลค์แล้วครับอีกนิดนึงครับขอ สองพัน ไลค์นะขอ สองพัน ไลค์นะวันนี้มีความสุขในการพูดมากๆครับขูดความจำพวกเรายังจำได้หมดเลยสิ่งที่เกิดขึ้นกับลุงพลครับลุงพลเสียน้ำตาพวกเราเสียน้ำตามาหลายคนนะครับลุงพลต้องทนเรียกว่าต้องทนทุกข์ทรมานทางความคิดที่จะต้องจู่ๆก็ต้องกลายเป็นจำลงจำเลยปรากฏว่าเป็นคนลุกที่ดินตัวเองซะงั้นน่ะเป็นคนตัดไม้ในที่ดินตัวเองเป็นคนลุกในที่ดินตัวเองถ้ามีโฉนดเมื่อไหร่ได้ข่าวว่าถ้ามีการอุทธรณ์ไปมันจะเกิดอะไรขึ้นนะนะครับถ้าอุทธรณ์ยืนตามศาลชั้นต้นมันจะเหมือนอันนั้นได้ไหมล่ะต่อฎีกาเลยไหมเอาหลักฐานใหม่อ๋อพูดไปแล้วครับเรื่องนี้ครับอีกกรณีหนึ่งนะครับอีกกรณีหนึ่งอาจจะไม่ต้องรื้อคดีใหม่ขอให้ศาลอุทธรณ์ตัดสินว่าตัดสินให้ต่างจากศาลศาลชั้นต้นที่ศาลชั้นต้นเนี่ยจะมาเล่นเรื่องที่ศาลชั้นต้นนะครับไม่รอลงอาญามีความผิดแต่ไม่รอลงอาญาแต่ถ้าศาลอุทธรณ์ถ้ามีการอุทธรณ์นะถ้าศาลอุทธรณ์ตัดสินว่ามีความผิดไม่รอลงอาญาปุ๊บแสดงว่ามันยังไม่สิ้นสุดที่ศาลอุทธรณ์นะครับเพราะมันต่างกันมันจะต้องมีสองในสามเพราะศาลสถิตจะมีศาลมีสามศาลคล้ายๆนักกีฬาเนาะนะครับเพราะว่าในศาลศาลฎีกาเนี่ยนะถ้าศาลอุทธรณ์บอกว่าลุงพลมีความผิดเหมือนศาลชั้นต้นแหละแต่ว่าไม่รอลงอ่าเรียกว่าไม่รอลงอาญาต้องติดคุกในทันทีก็ติดเป็นพิธีนิดหนึ่งตามลำดับจากนั้นก็มีการต่อสู้ในในศาลฎีกาเพราะศาลฎีกาสามารถนำโฉนดที่ปรากฏชัดแล้วเนี่ยก็คือมีสคหนึ่งที่ปรากฏชัดแล้วเนี่ยแม้นยังสมมติว่ายังไม่ได้โฉนดนะแต่สคหนึ่งได้ของชัดๆมาแล้วเนี่ยนะครับก็นำไปต่อสู้ใหม่ในศาลฎีกาได้ ดังนั้น ความจริงก็คือความจริง สคหนึ่งคือที่จะนำไปออกโฉนดของเอกชน ก็แสดงว่าลุงพลไม่มีความผิดตั้งแต่ต้น แม้นความความเข้าใจผิด แต่ไม่มีความผิด เพราะที่ดินนั้นเป็นของตนเอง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  มีแอคโคด้วยนะ ลุงพลลุกที่ดินตัวเอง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  ลุงพลตัดไม้ในที่ดินตัวเอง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 โอ้โหนะ มันอะไรจะขนาดนั้นวะเนี่ยโอ้ยไม่น่าเชื่อว่าเรื่องมันเกิดขึ้นมันประหลาดไหมครับมันโคตรประหลาดเลยนะ เนี่ย ไปสร้างหนังฮอลลีวูดต้องใส่ไซไฟไปนะ ต้องเห็นสิ่งที่ เรียกว่าเป็น เทพเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียกว่า ลอยละล่องระหว่างลุงพลให้เห็นเลย แบบไซไฟไปเลย <laughs> หนังฮอลลีวูดสร้างดราม่าในหลายๆเรื่องแล้วต้องไซไฟให้เห็นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียกว่าเห็น องค์ปู่นี้เรียกว่า เคลื่อนไปเคลื่อนมาอย่างน่าศรัทธา มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณนั้นเนี่ย ให้ทำองค์ธรรมด้วยอะ ให้ฮอลลีวูดสร้างองค์ธรรมให้ใครคนใดคนหนึ่งด้วยแล้วองค์ธรรมเรียกว่าเป็นลูกกลมๆเนี่ยลอยอยู่ก็ได้ครับ นะฮะ ให้ให้เครดิตเขาหน่อย เขาอุตส่าห์อ้างองค์ธรรมมาตลอดนะ งงในงงเลยอาจารย์ใช่ครับผมบอกแล้วคดีนี้ประหลาดมากครับ คิดไปคิดมาแล้วมันงงนะ นี่ดวงลุงพลเนี่ยไม่ธรรมดานะครับดวงลุงพลเนี่ย นะ <laughs> ชีวิตลุงพลสร้างหนังได้เลยมีแต่คนอิจฉาใช่ครับ สร้างหนังได้ครับ ไม่แน่นะเรียกว่าหนังเนี่ยต้องส่งไปเสนอ ประกวดหนังใน ในเมืองคานได้นะเนี่ย นะครับ โลกทองลูกโลกทองคำพอจะได้ไหมนะอ้าวเพราะว่า เป็นหนังที่ฮอลลีวูดมาสร้างไงไซไฟเรียกว่ามีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เต็มไปหมดเลยนะครับ <laughs> มีความสุขฮะอาจารย์พูดก็มีความสุขมากเลยขอบคุณมากนะครับนะ ที่มารับฟังนะครับยังไม่ถึงสามทุ่มแต่ว่า ยังไม่ถึงห้าทุ่มดีแต่ว่าอาจารย์ก็คิดว่าใช้เวลาที่พอสมควรแล้วนะครับ นะครับต้องขอบคุณมากๆนะครับ โอ้คุยได้สองชั่วโมงนี่เรียกว่าไม่ธรรมดานะนะครับ แล้วก็มีความสุขในการพูดนะครับเหลืออีกเจ็ดท่านครับเหลืออีกหกท่านครับจะถึง สองพัน ไลค์นะครับ ในกี่เดือนเนี่ยใน สองสาม เดือนครับเพิ่งจะได้สองต้องใช้เวลาสองชั่วโมงนะครับเหลืออีกห้าท่านครับเหลืออีกห้าท่านนะดิ้ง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 ไหนไหนไหนแล้วนะครับขอ สองพัน ไลค์นะครับ นะ อ้าวขอบคุณมากครับนะครับสุดท้ายนี้นะครับด้วยความสุขด้วยความปิติในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นไม่ต่างจากนี้นะครับสิ่งจะเกิดขึ้นไม่ต่างจากนี้เลยนะ ส่วนจะได้มา เมื่อไหร่เนี่ยไม่ต้องห่วงครับกาลเวลาไม่สำคัญ แต่สิ่งจะเกิดขึ้นไม่ต่างจากที่ผมพูด มันประหลาดด้วย ในที่สุดลุงพลก็ลุก ลุกที่ดินตัวเอง <laughs> ตัดต้นไม้ในที่ดินตัวเองครับนะฮะ ถ้าจะให้ดีขอให้ศาลอุทธรณ์ตัดสิน แย้งกับศาลชั้นต้นแล้วกัน ก็จะสนุกไปอีกนะครับนะฮะเพราะจะให้ต่อสู้สามศาลทีเดียวเลย และการตัดสินเป็นที่สุด ก็จะเป็นมิติใหม่หน้าใหม่ออกมานะครับ รับรองว่า สนุกแน่นะครับ สุดท้ายนี้ครับกับผมก็ขอให้มีความสุขในการอธิบายในการสาธยายวันนี้นะครับตลอดจนขอพึ่งบารมี ของอำนาจแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อาราธนาอำนาจแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือไม่ว่าท่านจะเป็นศาสนิกใดนะครับตลอดจนบารมีองค์ปู่อันยิ่งใหญ่ ไม่ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เลยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนี่น่าอัศจรรย์มากขอบารมีขององค์ปู่นะครับที่เต็มรอบนี้นะครับ ขออำนวยอวยชัยให้กับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับห้าร้อยห้าสิบท่านตอนนี้อยู่และ สองพันยี่สิบสอง ท่านที่กดไลค์ให้อาจารย์ แม้ท่านไม่ได้ดูตอนนี้ก็ขอให้ท่านอยู่ที่ไหนอย่างไรขอให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดอะไรก็ขอให้ได้สมปรารถนาทุกประการ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงดลบันดาลให้ท่านเหล่านั้นจงสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าจนอย่ามีสิ่งอันตรายใดๆมา รบกวนท่านเหล่านี้ตลอดไปเทอญ สาธุ <laughs> เป็นการจัด เป็นการจัดที่มีความสุขมากนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม